ไม่สั่งเดี่ยวดีอาจจะไม่มีโอกาสได้ราคานี้แล้วนะคะ ไม่ถึง 600 บาทคุณแม่กิ๊บ TELETIES ปกติ 800 นะคะ หลายคนสงสัยว่ามันแตกต่างจากกิ๊บทั่วไปยังไงนะคะ ข้อ 1 คืออันเนี้ยเขาดีไซน์มาแบบโค้ง มันสามารถอยู่หลังหัวเราได้โดยที่เราไปพิง เราไปนอน เราไปเล่นโยคะออกกำลังกาย แล้วมีท่าต้องนอนลงไปแบบนี้นะคะ นั่งในรถอย่างเงี้ยได้เลย มันจะไม่แทงหัว เพราะว่าส่วนโค้งมันจะพอดีกับหัวเรามาก แล้วเวลาสมมตินั่งรถเกิดอุบัติเหตุอะไอ้ตรงซี่ๆก็ไม่ปักเข้าไปในหัวนะคะ คือใช้แล้วปลอดภัยค่ะ ข้อ 2 ที่เห็นได้ชัดที่มันแตกต่างกับกิ๊บถูกๆนะคะ คือกิ๊บทั่วไปอ่ะมันจะมีสปริงตรงนี้นะคะ แล้วมันชอบหลุดชอบหักชอบแตกแล้วพัง แต่อันเนี้ยเขาซ่อนไว้ด้านใน คือโอกาสที่มันจะเด้งออกมา คือแทบไม่มีเลย มันเด้งออกมาไม่ได้ เนี่ยไม่รู้เขาใช้วิธีอะไรถึงแบบใส่มันเข้าไปข้างในได้นะคะ แล้วตัวสปริงอ่ะเขาดีมากดูนะ หนีบแล้วมันไม่เมื่อยมืออ่ะ แล้วเสียงคือไม่ดังแบบกระป๊อกกระแป๊กอ่ะ ดูอันนี้นะ เธอสมมติเธอไปนั่งร้านหรูแล้วเธออยากหนีบผมหยิบขึ้นมาหนีบผมอ่ะ หยิบอันนี้ขึ้นมาแบบกระป๊อกกระแป๊กอ่ะ แต่หยิบอันนี้ขึ้นมาแบบ เฮ้ย quiet luxury หนีบไปปุ๊บปึ้งสวยเลย อะไรแบบนี้ มันมีความแตกต่างนะ ไม่ได้จะบอกว่าอันนี้ฉันก็ไม่ใช้นะ อันนี้ก็ใช้แบบอยู่บ้านแบบหยิบทั่วๆไปวางไว้ทั่วบ้าน แต่ว่าอันเนี้ยมันควรค่าแก่การมีแก่การพกไปข้างนอกค่ะ มันดูดีดูแพงดูหรูมียี่ห้ออ่ะ เออใครอยากได้ feel นี้เก็บไว้สักอันที่บ้านนะคะ รีบจิ้มไปวันโปรโมชั่นเลยค่ะ